สวัสดีค่ะ พบกับรายการรถแซ่บเว่อร์กับยีนอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะยีนก็มีรถครอบครัวนะคะ เข้าใหม่มา1คันค่ะ ที่หรูและ VIP นะคะพรีเมียมสุดๆเลยค่ะ เป็นรถครอบครัวนะคะที่ทุกบ้านต้องมีเลยคันนี้นะคะ กับ TOYOTA VELLFIRE 2.5 ZG EDTION ค่ะ ก็เป็นรถปี 2018 ค่ะ เลขไมล์นะคะ วิ่งมาเพียงแค่ 104,030,000 โลเท่านั้นค่ะ ราคาสุดพิเศษวันนี้นะคะ เพียงแค่ 1,959,000 บาทเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ พิเศษมากๆเลยคันนี้นะคะ เป็นรถ TOYOTA Thailand ด้วยนะคะ สามารถเข้าศูนย์บริการ TOYOTA นะคะ ได้ทั่วประเทศเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ บางคนก็อาจจะสงสัยนะคะว่า TOYOTA VELLFIRE กับ Alphard นะคะ แตกต่างกันยังไงนะคะ ก็จะแตกต่างกันที่ด้านหน้านะคะ แล้วก็ไฟ Vellfire เนี่ยจะมี 2 ตาอย่างนี้นะคะ ส่วน Alphard ก็จะมีแค่ตาเดียวนะคะ แล้วก็กระจังหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังด้วยนะคะ ในส่วนที่เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นด้านในนะคะที่เหมือนกันกับ Alphard เลยนะคะ ด้านหน้ากระจังหน้าคันนี้นะคะ ก็จะมาแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะอัลลอยขนาด 18 นิ้วค่ะ ด้านข้างนะคะก็จะมาพร้อมประตูบานสไลด์ทั้งสองฝั่งนะคะ เป็นแบบไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องคนขับกันต่อนะคะ ภายในของคันนี้นะคะ บางคนนะคะอาจจะคิดว่ารถตู้เนี่ยอาจจะต้องมีคนขับไหมนะคะ จริงๆก็ไม่ต้องมีคนขับก็ได้ ถ้าได้ลองมาขับรุ่นนี้นะคะ ก็จะรู้ได้เลยว่าคันนี้ขับง่ายๆนะคะ ขับสบายๆนะคะ feel แบบขับรถเก๋งเลยนะคะ ไม่ว่าจะขับไปทำงานนะคะ หรือว่าขับไปรับส่งลูกอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถขับเองได้เลยนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยนะคะ multifunction ค่ะ เบาะไฟฟ้านะคะ สามารถ memory ได้ 3 ตำแหน่งเลยค่ะ หน้าจอกลางนะคะก็มีมาให้ค่ะ สามารถ touch screen ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะคะ เกียร์อัตโนมัติ แล้วก็ยังมีหลังคา panoramic sunroof มาให้ด้วยนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะคะ เดี๋ยวยินจะพาไปดูห้องผู้โดยสารกันต่อเลยนะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะ ก็เบาะหนังมิกกี้เมาส์นะคะ สีดำค่ะ สวยๆเลยนะคะ สภาพดีมากๆ เรียกได้ว่ารุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นฮิตยอดนิยมเลยก็ว่าได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารนักธุรกิจนะคะ นักการเมืองดาราเซเลบริตี้นะคะ ก็ใช้รุ่นนี้กันเยอะมากๆเลยนะคะ คันนี้ก็ยังมีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ สามารถปรับแยกอุณหภูมิได้เลยนะคะ จากข้างบนแล้วก็มีหน้าจอมาให้นะคะ ในส่วนของ Entertainment ต่างๆนะคะ ก็สามารถใช้ได้ดูได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมระบบไฟ Ambient Light นะคะทำให้รถคันนี้นะคะ เพิ่มความหรูหรานะคะ แล้วก็หลังคา panoramic sunroof ก็มีมาให้ด้วยนะคะ คันนี้คือออปชั่นจัดเต็มนะคะ แล้วก็พร้อมใช้มากๆเบาะก็สภาพดี รถสวยคุณภาพดีนะคะ ไม่มีรอยไม่มีเบาะขาดใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ คันนี้ถือว่าพร้อมใช้แล้วก็เป็นรถตู้7ที่นั่งด้วย สามารถจุคนได้เยอะนะคะ แล้วก็อเนกประสงค์มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อเลยนะคะ ด้านหลังของคันนี้นะคะ ก็มาพร้อมสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกนะคะ แล้วก็ยังมีไฟ LED นะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ด้วยค่ะ ภายในนะคะก็สามารถจุสัมภาระได้เยอะนะคะ ถ้าอยากใส่กระเป๋าหลาย ๆ ใบนะคะ ก็สามารถพับเบาะได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ เครื่องยนต์ของคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน4สูบค่ะ เครื่อง 2,500 ซีซีนะคะ ให้กำลังแรงม้ามาที่ 180 แรงม้าค่ะ เครื่องยนต์นะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ เรารับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้แน่นอนค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ราคาย้ำให้อีกทีนะคะ เพียงแค่ 1,959,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะฟรีดาวน์ 0%ค่ะ ไม่ต้องใช้เงินสักบาทก็ออกคันนี้ได้นะคะ เพราะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะคะคันนี้ และเรายังแถมรับประกันหลังการขายด้วยนะคะ 1 ปีหรือ 12,000 กิโลด้วยค่ะ สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 082-856-0000 หรือ @ADD9999 ค่ะ แล้วพบกันที่ Breyton Sure นะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.